กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับจะพามาดู มีทั้งสัตว์ป่าและก็ไดโนเสาร์นะครับ พากันมาปีนต้นไม้นะครับ นี่ ก็นี่มาเกาะอยู่บนกิ่งต่างๆนะครับ นี่เจ้าตัวแรกเป็นอะไร อยู่บนสุดเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ ไดโนเสาร์ เทอราโนดอนนะครับ ไดโนเสาร์บินได้ นี่วางไว้ใน กอหญ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บกันอีกที ส่วนเจ้าตัวนี้ Fox ก็คือสุนัขจิ้งจอกนะครับ นี่ตัว ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่า สวยงาม มาตัวที่สามดีกว่า เจ้าตัวนี้ก็ Tiger ก็คือเสือนะครับนี่เลือกตัวเล็กมานะครับ ตัวใหญ่เราไม่โชว์ก่อนวันนี้ มาที่ตัวที่สี่นะครับ ก็คือ Anteater นะครับ ก็คือตัวกินมดนั่นเอง เจ้าตัวนี้คือตัวกินมดยักษ์นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น เจ้าตัวนี้มีครีบนะครับ เป็นไดโนเสาร์ ก็คือเจ้าไดเมโทรดอนนั่นเองนะครับ นี่ก็ ซูมยากนิดนึงนะครับ พื้นหลังสีเขียวคล้ายๆกัน นี่สามตัวนี้มาอยู่ติดกันเลย เจ้าตัวนี้ก็แองคิโลซอรัส ก็คือไดโนเสาร์หุ้มเกราะนะครับ นี่วางไว้ก่อน แล้วก็เจ้าตัวนี้มูส กวางมูสนั่นเองนะครับ สัตว์อเมริกาเหนือ ชอบอากาศหนาวนะครับ เจ้าตัวนี้ หรืออาจจะไม่ชอบ แต่มันก็อยู่ในอากาศหนาวได้นะครับ มีหิมะตก ส่วนเจ้าตัวนี้ นี่มีครีบมาแต่ใกล้ตัวสีแดงๆ ก็คือสไปโนซอรัสนะครับ โยนลงไป ใกล้หมดแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ก็แคนการู ก็คือจิงโจ้นะครับ นี่พาลูกมาด้วยอยู่ที่หน้าท้องนะครับ ถุงหน้าท้องของมัน สัตว์ประจำประเทศออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ Basilisk lizard เจ้าตัวนี้ก็คือกิ้งก่าบาซิลิสนั่นเองนะครับ นี่ขึ้นมาเกาะบนต้นไม้ของเขาด้วย เจ้าตัวนี้รายละเอียดก็ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวสุดท้ายกัน นี่เจ้าตัวนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ ซีบรา ม้าลายนั่นเองนะครับ นี่ก็ครบแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ